นี้ไปดูลายสวยๆน้ำหนักทอง1บาทกันเลยจ้า ดอกไม้นี่เลยลายเส้นเป็นลายตันนะคะ เป็นงานสีเสาแบบตันเลยนะคะ งานถักจะประมาณนี้นะคะ นี้จะเป็นดอกไม้แล้วก็ผีเสื้อนะคะ อันนี้เนี่ยตัวห่วงมันจะเกี่ยวคล้องกันแบบนี้ทั้งเส้นเลยนะ ความยาวเนี่ยประมาณสัก 16 ค่ะกุหลาบทั้งเส้นเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยหัวใจตรงตะขอนะคะฟรุ้งฟริ้งมากใครยังไม่มีลายนี้จัดเลย ที่มาของคำว่าโปร่งแต่สวยนะคะ สวยมากลายรวงข้าวนะจ๊ะ มีให้เลือกหลายแบบเลย มีทั้งแบบแต่งกลางตุ้งติ้งนะคะ แล้วก็แบบเหลี่ยมนะคะ แบบกลมแบบเหลี่ยมเนี่ยประมาณนี้นะคะ
ตันแล้วก็ทนมากนะคะ เรียกว่าลายกระดูกมังกรนะคะ ตัวนี้จะห้อยหัวใจนะคะ
อันนี้ก็คือจะเป็นงานขั้นตุ้มนะคะ น้องมีนาขั้นตุ้มทั้งเส้นเลยนะคะ แล้วก็แถมมีห้อยจี้หัวใจด้วยนะคะพร้อมส่งนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวใจทั้งเส้นเลยนะคะ ให้ดูกันที่ตัวเส้นนะคะต้อนรับปีมังกรกันไปเลย ลายเส้นจะเป็นลายเบนซ์นะคะ แล้วก็ตัวกลางนะคะ จะตกแต่งเป็นงานลงยาจ้ะ ตัวเส้นจะเป็นลายโปร่งนิดนึงนะคะ เวลาใส่ต้องระวังนะ ตัวน้องเนี่ยตรงกลางจะแต่งมีนาแล้วก็ขั้นตุ้มนะคะ โปร่งๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นงานแปดเสานะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานโปร่งแล้วก็ห้อยจี้หัวใจนะคะ งานเลสนาฬิกานะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ตัวเลสเนี่ยก็จะเป็นทรงนี้นะคะ ตกแต่งสวยงามแล้วก็ขัดเงานะคะ ทั้งคู่เลยจ้าสำหรับงานทอง1บาทนะคะ ใครชอบลายไหน ใครถูกใจลายไหนใส่แล้วทนใส่แล้วดียังไงคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยจ้า